ตลาดวัฒนธรรม สยามเมืองยิ้ม ทุนวัฒนธรรมสร้างชาติ ตลาดวัฒนธรรมสร้างสุข เป็นโครงการสำคัญที่กระทรวงวัฒนธรรม สนองนโยบายของรัฐบาล ดำเนินการระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้พลอากาศเอกประจินจั่นตอง รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และได้รับเกียรติจากคณะรัฐมนตรี คณะทูตานุทูต สามสิบ คนจาก สิบเจ็ด ประเทศ รูปแบบของตลาดได้จัดให้สอดคล้องกับเทศกาลสำคัญดังนี้ วันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ เทศกาลตรุษจีน ชื่อ ตลาดมั่งมีสีสุข วันที่ แปด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ เทศกาลแห่งความรัก ชื่อ ตลาดสร้างรัก วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ในช่วงวันศิลปินแห่งชาติ ชื่อ ตลาดสร้างสุข โดยศิลปินแห่งชาติและศิลปินทุกแขนง วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เทศกาลวันมาฆบูชา ชื่อ ตลาดสร้างบุญ ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เจ็ดสิบเอ็ด รูป โดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรี ผู้แทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี แต่ละวันได้จัดการแสดงและจำหน่ายสินค้ากว่า ห้าร้อยสิบ ร้าน ที่ปรับเปลี่ยนทุกสัปดาห์ และตลาดวัฒนธรรมยังมีการขยายผลสู่ภูมิภาคและนานาประเทศ อาทิ เก้า กุมภาพันธ์ นำคณะนักศึกษาอาสาสมัครจากประเทศออสเตรเลียกว่า สี่สิบ คน ชมการแสดงและเลือกซื้อสินค้าอาหารไทย สิบแปด กุมภาพันธ์ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรี และผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม นำคณะทูตานุทูตและผู้แทน สิบห้า ประเทศ เยี่ยมชมสินค้าทางวัฒนธรรม การแสดงทางวัฒนธรรม และร่วมรับประทานอาหาร สิบเก้า กุมภาพันธ์ จัดเสวนาทางวิชาการให้กับวัฒนธรรมจังหวัดและเครือข่ายชุมชน ผลความสำเร็จของการจัดงาน มีผู้เข้าชมงานทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คน มีมูลค่าการซื้อขายกว่า สามสิบแปด ล้านบาท และผู้ประกอบการสามารถจับคู่ธุรกิจสร้างรายได้กว่า สิบ ล้านบาท
Food is really good, very nice culture, very nice people, very open. I like it a lot.
พอดีว่าเห็นท่านนายกโฆษณาค่ะ ว่าเป็นตลาดนายกก็เลยขอมาลองดูซะหน่อยค่ะ ก็ประทับใจนะคะ มีของสินค้าไทยมากมายค่ะ
ก็อยากให้จัดนะเพราะท่านนายกจัดทุกครั้งก็ดีดีทุกครั้งอะ
และนี่คือความสำเร็จของการนำทุนวัฒนธรรมสร้างชาติมาสร้างความสุข นับเป็นก้าวสำคัญของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากทุนวัฒนธรรมของชาติ ให้มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สืบไป